นี่นะคะ นี่หมูกระผัดเรา กาแฟต้ม นี่ ใช้นมกล่องช่วยนะคะทุกคนก็ดีเหมือนกันนะเมื่อก่อนป้าว่ามันดูยุ่งยากดีเหมือนกันได้ปริมาณเยอะด้วย55 บาทนะคะถ้าซื้อที่ ร้านขายส่งอันเนี้ย55 บาทเมื่อวานนี้ก็ไม่มีกระป๋องแบบนี้ให้ป้าป้าก็เลยซื้ออย่างนี้ นี่นะคะของเราหมดเยอะแยะหมดเยอะเยอะทุกคนหมด มดดำลงเดี๋ยวต้องเอาออก ดูบรรยากาศค่ะเงียบไหม โลดร้านไก่เลย ย่างท่าเขาความสวนกวางนะคะทุกคนฝั่งตรงข้ามร้านเขาใหญ่นะคะปกติลูกค้าต่างจังหวัดเต็มแน่นตับเลย10 โมง 11 โมง เนี่ยเป็นเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าเป็นแต่ป้านะครับถือว่าเขาถึงบอกว่ามันเป็นทั่วไปหมด ถ้าเป็นแต่เราเนี่ยเรายังพิจารณาได้ว่าฝีมือเราตกหรือว่าลูกค้าเขาเปลี่ยนจากเราไปกินคนอื่นไหม แต่นี่ทั้งหมดทั้งมวลแม้แต่ร้านที่เปิดใหม่นะคะทุกคน ร้านที่เปิดใหม่เขาก็เงียบ เขาก็เงียบลูกค้า นอกจากไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ไม่เปิดวันนี้ แหละ ตรงหลังคาแดงๆนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเมื่อก่อนนี้ลูกค้าก็เต็มแน่นไม่เงียบ เงียบไปหมดเลยนะทุกคนเนาะ คือถ้ามันเงียบแต่ป้าแล้วเงียบแต่เราเนี่ยเรายังคิดได้สันนิษฐานได้ว่ามันเกิดมาจากว่าลูกค้าเขาอาจจะไม่ถูกใจเราแล้วเขาเปลี่ยนร้านแต่นี่คือมันเงียบหมดเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็คือต้องระวังตัวนะคะน้ำเลยจ้า
เอา ชาเขียว
ชาเขียวใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วก็เอากาแฟหวานมันใส่ถุง
จ้ะ
ดูดิ ของหวานไม่มีอะไรเลย
วาย เออใช่เดี๋ยวลูกเขา ไม่ไปยิ่งไม่ได้เลย
กีบเดียวก็หมด
เปิดตัวซะแล้วอ่ะ
เออก็อยากได้อยากหลานอยากกินแล้วเอา
เออเด็กน้อย
เข้า ไปเลยพวกโอ้เขาอิ่มเนาะ
ถ้าขยันขี่มอเตอร์ไซค์ไปนู่นเลยดีกว่าบ้านนาเนี่ย บ้านนาไปเกี่ยวทางโค้งเขาเลยดีกว่า
20 บาท
จากโค้งมาบ้านหมอเก๋ยังจะได้อิ่มกว่าเนี่ย
เออใช่จริงถ้าเราขยันนะขี่รถไปนู่นเนี่ยไกลหน่อย
ไม่เรามาจากนู่นแหละเรามาหาเขาไงเออ
เนี่ย เดี๋ยวได้ซื้อมาจากตรงนู้นเลย
เราก็ไม่รู้เนอะไม่คิดว่าเออ
ใส่ไข่มุก
จะขนาดนี้เนาะนึกว่าจะแบบ
จริงเขา ใส่ไข่มุกถุงนึงถุงไหนก็ได้ใส่ไข่มุก แถวนี้เขาไม่ไอ้นั่นกันหรอก
เยอะไปไหม
เราก็ไม่ต้องเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
หรือว่ามันจะคลือกันอย่างว่าแหละ
ที่ขอโอนนะคะ
นู่นสแกนนู่นเลยค่ะ
พอนะ
ติดกันแบบปกตินั่นแหละ ของความ ไอ้อิ่มกันไปพวกมาม่าเพิ่ม ถูกไหม เด็กน้อยนะเด็กน้อยโรงเรียนนี่มันไปกินชาม18 บาทนะกินคนละ4-5 ชามอ่ะครูไปพาไปกิน
อันนี้ของ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วมั้งเขามีป้าย18 บาทมั้ง
เดี๋ยวมุก
เป็นหรอก ชามะนาวนะคะทุกคน ชามะนาวใช้มะนาวอยู่ที่40-50 ml ใส่ถุงนะคะเราจะไม่ใช้สูตร22 ออน เราจะไม่ใช้สูตร22 ออนนะคะชามะนาวใส่น้ำมะนาวอยู่ที่40-50 ml หรือ35-40ความเปรี้ยวแต่ละที่ไม่เท่ากัน น้ำชา คนลูกค้าป้า ตาใส่4-5 ช้อนโต๊ะอันนี้ลูกค้าป้าไม่กินเปรี้ยวมากไอ้ที่ไม่กินหวานมากใช้4 ช้อนโต๊ะ อันนี้ชาอะไรเนี่ย ชาไทยใส่เบชาแล้วจ้าคนนิดนึง เบชาถ้าเราชงไว้แล้วสีมันจะนอนก้นถุงก้นแก้วคนหน่อยทุกคน ใส่ลงไปเป็นแก้วเลยหมดพอดี มะนาวหนึ่งถุง นี่แหละที่งานศพ
เนี่ยต้องอาศัยทุเรียน
นี่นะจ๊ะ ใส่เกลือตัดหวานตัดเปรี้ยวกันลูกค้าท้องเสียนะคะทุกคน
รู้ป่ะ
แก้วโซดา มันจะมีขีดของมันอยู่นะคะทุกคนแก้วนี้มันจะมีขีดเนี่ยที่เนี่ยป้าจะใส่ถึงขีดนี้ พอก่อนแก้วชาเลยได้แล้ว ขีดเลยขีดถ้าป้ากินหวานป้าจะใส่น้ำไฟต่ำประมาณ20 หรือ 10เนี่ยมันจะแหลมแสบคอทุกคน ที่ประมาณขวดนึง ชอบเติมน้ำ
ใช้ตรงนี้ก็ประหยัดอีก ต้องเปลือง
เขาก็ใช้แบบนี้แหละ เห็นอยู่ในพวก TikTok ลองเก็บนะ ที่กันถูกไหมนะจ๊ะแต่ที่เก้าร้านถูกร้าน เราก็จะบอกว่ามันจะมาส่งเครื่องยา มัน มันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเนี่ยตรงนี้ เรื่องแม่ฟัง ขายข้างใน มีน้อยคนก็คือออกมากินข้าวได้โบ๊ทยังไม่มาเลยลง เรียบร้อย นี่นะคะเอาไปส่งแล้ว ขี่จักรยานไปส่งหลังโบสถ์ค่ะเพราะว่าฟาร์มไก่จะอยู่ติดกับหลังโบสถ์คือหลังวัดเราที่เราอยู่เนาะก็เอาไปส่งให้นะคะ ก็ได้พอได้อย่างนี้ก็ดีโอ้ค่อยช่วยหน่อยค่ะได้ข้าวได้เงินไปซื้อของได้เงินไปซื้อข้าวนะคะเราก็อาศัยลูกค้าประจำ แต่ว่ามันก็มีไม่ได้เยอะตอนนี้ลูกค้าประจำก็แค่หมุนเวียนเนาะโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวไปแจ้งราคาเขาก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ